สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่วงตามคำขอของเราในวันนี้นะครับผมก็มีน้องๆเนี่ยเขาส่งเข้ามาใน ดับเบิลยู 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 ดอท มายเพลย์ แชนแนล ของเรานะครับผมว่า อยากเรียนขี่ม้า
อืม
นะครับผมและที่สำคัญเลยขอเป็นม้านะเรียนแบบถูกๆอะ
เออแบบ
ราคาย่อมเยา
ย่อมเยา
อ่าวันนี้เราก็เลยอยู่ที่นี่ครับผมแคมป์ขี่ม้าแห่งแม่น้ำแคว
อ่าชื่อก็อลังการแล้ว
อ่าเป็นไงครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวเรานัดกับคุณแม่ไว้คุณแม่ลีนะครับผมก็เดี๋ยวเข้าไปคุยกับคุณแม่ลีนะฮะว่าแคมป์แห่งนี้เนี่ยมันเป็นที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
อ่า
ขี่ม้าอย่างเดียวหรือเปล่า
ใช่ มีอย่างอื่นไหม
อ่าเดี๋ยววันนี้ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ไปพร้อมกับเราแน่นอนครับตามมาครับ
แน่นอนฮะ ตามไปเลยครับผม
สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่ลีนะครับอ้าว
ไม่ใช่ค่ะ ปุกกี้ <laughs> แม่ปุกกี้ค่ะ
ฮะ อ๋อเป็นเป็นคุณแม่ปุ๊กกี้
ค่ะ
ครับผมสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
สบายดีนะครับแม่ปุ๊กกี้เอ่ออยากถามถึงแคมป์ที่นี่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
มีขี่ม้าอย่างเดียวเลยหรือเปล่าครับ
มีขี่ม้าอย่างเดียวค่ะตอนนี้ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ที่นี่เนี่ยทำไมถึงเป็นแคมป์ แห่งแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับมันคืออะไรครับ
ใช่
ไปเอาข้อมูลมาจากไหน
นั่นน่ะสิเอาข้อมูลจากไหนเนี่ยเรา
นี่
ในอินเทอร์เน็ตครับผมมันใช่ไหมครับ
เหรอ อ๋อก็ก็คงใช่เพราะว่าตั้งนานแล้วค่ะ
คงใช่นะครับ
เราทำอยู่ตั้งนานแล้ว
เอาละฮะตอนนี้เรามาคุยกันจริงจังดีกว่านะฮะกับถึงที่มาของแคมป์ขี่ม้าแห่งแม่น้ำแควใช่ไหมครับเล่าประวัติให้ฟังหน่อยฮะว่าที่นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
นี่เกิดขึ้นมาเมื่อห้าสิบกว่าปีก่อนนู่น
โอ้ย
อยากจะจัดที่ให้เด็กๆได้ออกมาขี่ม้าข้างนอก
ครับ
เพราะว่าเราอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่โปโลที่ซอยโปโลถนนวิทยุอะค่ะ
อ๋อ
ครับผม
ครับผม
ก็ หาที่ก็มามาเจอเมืองกาญจน์เข้า
ครับ
ซึ่งตอนนั้นยังเป็นป่ามากทางที่เข้ามาที่เมื่อกี้คุณมาฟอร์เลน
ครับ
นั่นก็เป็นทางเกวียน
อือฮึ
มาเนี่ยเราบางครั้งเรามารถไฟเอาม้ามาเอาเด็กมารถไฟก็จะลงที่สถานีรถไฟผูกอานเราขี่เข้ามาเลย
ครับผม
เป็นที่สนุกสนานของเด็กที่มาจากกรุงเทพมากเลยนะคะ
ครับ ครับผม ที่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้างครับคุณแม่ปุ๊กกี้
ขี่ม้าเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ก็ขี่ม้าเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ทำ
ขี่ม้าส่วนใหญ่ค่ะ แล้วเวลาเด็กเข้ามาอยู่แล้วก็จะมีการดูแลม้าก็จะต้องแปลงม้าต้องเลี้ยงม้าด้วยอะไร
อยู่กับม้าเลยอย่างเงี้ย
อยู่กับม้าค่ะแล้วก็
อืม
อาจจะไปว่ายน้ำ
เห็นบอกว่า อ๋อมีสระว่ายน้ำด้วยเหรอครับ
ไป ไม่มีสระว่ายน้ำก่อนนี้ค่ะไปอาบที่แม่น้ำแต่
อ๋อก่อนนี้
อือฮึ
เดี๋ยวนี้ไม่กล้าลง
ทำไมครับ
ทำไมอะครับ
<laughs> มันน้ำมันแรงกว่าเก่าหรืออะไร
น้ำมันแรง
อ๋อน้ำ
นะคะ
เห็นบอกว่าเขาตั้งแคมป์ได้
เชี่ยว
ก่อนนี้
ด้วยใช่ไหมครับ
ที่ทางไหนฮะที่เนี่ยเหรอฮะ
มาตั้งแคมป์ที่นี่
ได้ค่ะกำลังกำลังเริ่มกำลังเริ่มจะทำให้ตั้งแคมป์ได้
อืม
ก็หลักๆก็มีขี่ม้าแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับม้าดูแลม้า
ใช่ค่ะ
ดูแลม้า
ใช่ค่ะ
นะครับผมแล้วก็รวมถึง
แล้วก็ถ้าเป็นเด็กๆก็ใช้ภาษาด้วยอะไรด้วย
การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน นะฮะ น้องๆที่เข้ามาแคมป์ที่นี่ครับผมคุณแม่เขาได้อะไรกลับไปบ้างครับ
อยู่ร่วมกันการแบ่งปันกัน
ครับ
อืม
นะคะการเป็นเพื่อนกันแล้วก็ม้าเนี่ยจะช่วยให้เขามีความอ่อนโยนขี่ม้าเราก็ต้องดูแลม้าไม่ใช่ว่าขี่ม้าแล้วก็
ทิ้งเขา
ทิ้งเขาเข้า
อืมถ้าพาเด็กก้าวร้าวมาอยู่กับม้านี่กลับไปติ๋มเลยว่างั้น
<laughs> น่าจะน่าจะช่วย
<laughs> เออ
<laughs> นะคะ <laughs> เป็นไงฮะ
ไอ้นี่นี่ดูลุกได้นะ
ผมอะผมน่ารักอะน่ารักอะ
อ๋อ <laughs> ก็ดูนะก็น่านะ
เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอ เออโอเคครับในส่วนของการขี่ม้าครับคุณแม่มันต้องเริ่มยังไงบ้างครับ
<laughs> น่ารักนะ ก็มีใจรักถึงจะกลัวจะอะไรมั่งก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย
อ่า
หาถ้ามีใจรักสักอย่างหนึ่งแล้วก็หัดให้ขึ้นพอขึ้นแล้วก็จะมีคนจูงให้
มีใจ
ครับ
อืม
จูงออกไปแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอะฮะ
ไปครับตะกี้ล่าแล้วเวลาการอยู่กับม้านี้มีข้ออะไรไหมครับว่าอยู่ตรงไหนมันจะเสี่ยงไหมว่า
อยู่ข้างหลังเสียง
ห้ามอยู่ข้างหลังเลย <laughs> อันนี้น้องต่อก็จะเป็นคนแรกนะครับผมที่ลองขี่ม้าดูนะครับเพราะว่าเขาเคยมีประสบการณ์การขี่ม้ามาก่อน
ค่อยๆขึ้นแล้วก็ลงอานเบาๆอ่ะขึ้นยืดว้ายยืดอีกอ่ะอ่ะตามแล้วก็นั่งเบา
กัดฟันก๊อบก๊อบเลยเว้ยเครียดแล้วเนี่ยไหวไหมเนี่ยต่อครับแม่ขั้นตอนต่อไปนี่ยังไงฮะหลังจากที่เราเดินกันละเดินกับม้านี่คือการเดิน
จากเดินแล้วเราก็จะเริ่มวิ่งมีการวิ่งนั่งเฉยๆแล้วก็ต้องหัดยกตัวไปตามจังหวะม้าเข้าใจดีทำได้ดีก็อาจจะปล่อยให้เริ่มบังคับเอง
ครับ ตอนแรกก็ยังมีคนช่วยจูงอยู่
ค่ะ
นะครับผม
อ่าก็ต้อง
แล้วงี้กว่าจะเก่งเลยควบแบบ
อืออย่างนั้นเป็นปีค่ะ
อ่า ต้องปีหนึ่ง
<laughs> เป็นปี
เออต้องอยู่กับเขานะ
ยิ่งเก่งยิ่งนาน
ครับก็คือต้องอยู่กับเขาเยอะๆต้องฝึกบ่อยๆ
ยิ่งเก่งยิ่งนานต้องอยู่กับเขา ใช่
ครับ
ไปลูก
นี่นะฮะตอนนี้พี่แจ็คก็จะลองเดินฮะแต่พี่แจ็คยังไม่เคยขี่ม้าฮะนี่คือครั้งแรกของพี่แจ็คเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าพี่แจ็คเขาไหวเปล่าดูเลยฮะ
But I'm a single fella and lots on my mind. I said I'm looking for me.
แม่ปุกกี้เมื่อกี้คือผมยังขี่ได้โอเคนะฮะไม่ไม่ทุเรศนะฮะ
ได้ค่ะ มีแววค่ะ <laughs> ค่ะดีดีค่ะอย่าเกรง
มีแววนะฮะ ได้อยู่นะ นั่นคุณแม่ฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคนเนี้ยเป็นคนไม่รักสัตว์พี่แจ็คเนี่ย
เหรออ๋อ
เจอหมานั่งเตะ
โอ้
เจอแมวถุยน้ำลายใส่มั่งอะไรถอยฮะ
โอ้ยเนาะคุณต้องหัด
มีผมเนี่ย ทำมาเป็นรักสัตว์
เออทำเป็นมาแล้วตอนนี้
มีผมเนี่ยเจอสัตว์พิการผมวิ่งเข้าไปแบบ
อาจจะกลับได้ตอนนี้
เป็น
อ๋อ
ผมอุ้มขึ้นมาฮะ
แล้วโยนทิ้งเลย
ผม ผมอุ้มขึ้นมาเขาหนาวผมก็ถอดแจ็คเก็ตตัวสองหมื่นห้าของผมอะ
อ๋อ
สวมให้เขา
อ๋อ
แล้วผมก็เดินหนาวออกไปอะฮะ
สองหมื่นห้านี่คือซื้อมาเหรอ
เปล่าขโมยมา
Get back, Loretta. Your mommy's waiting for you.
ดูดิฮะ ทำท่าอะไรอะถอยอะ
Low neck sweater.
แม่ชมเขาทำไมอะฮะ เนี่ยเขานิสัยอย่างเงี้ยฮะ
ต้องตามนะเออ
ตามน้ำนะฮะ
เออ
จริงๆแล้วเขาแบบ ผมไม่อยากพูดหรอก แต่ว่าแบบ
เออ
ของหน่อย ดูดิดูทำท่าดิฮะ ถอยมาก สงสารม้าจังเลยอะมีคนถอยๆแบบนี้ขี่อะฮะ พี่แจ็คดีว่ะพี่เฮ้ย work ว่ะดูดิสรีระอะไรโอเค
ผมรู้สึก ผมรู้สึกได้ถึงความรู้สึกของม้าเลยอะ เอาแม่งลงดิ แม่งเอาแม่งลงจากหลังดิ อะไรอย่างเงี้ย แม่คุยกับใครอยู่ฮะ เอาหลานสาว หลานสาวชื่ออะไรครับผม
ชื่ออะไรคะพนาวัน
ชื่อพรรณวรรณฮะ
พนา
อายุเท่าไหร่ครับ แปดขวบอะครับ
มือไปหาเทกีแล้ว
มาแล้วฮะ <laughs> นี่ไงพี่แจ็ค เก่งมากเลยพี่ สุดยอด
ไงอะแย่งเราแล้วเหรอ
เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ขนาดหลานเจ้าของยังถอย
ยังไม่ว่าเขาอีก
ไม่ว่าเขาเลยว่าไงอะอย่าแย่งเขา จะขี่คนเดียวทั้งๆไม่รู้เลยว่าม้าอยากให้ขี่หรือเปล่า
ไงท่าได้อะ
คือแบบไม่เล่นโอเคอะสรีระพี่ใช้ได้เลย
เออ
สุดยอดเลย
ดูดูดูมีสง่าราศี
คือแบบดูมันมีสง่าราศีเลยฮะ
แมนว่างั้นเถอะไม่เหมือนใครเหมือนตุ๊ดอะ
เฮ้อ เฮ้ยแต่พี่โอเคจริงๆ
โอเคดูดีนะดูดีนะ
work อยู่ มาแล้วมาแล้ว แน่นะน้อง
ขี่มากี่ปีแล้วครับ
ขี่มากี่ปีฮะ
หกเดือนค่ะ
หกเดือนสนุกป่ะ
สนุกค่ะ
จริงดี ช่วงตามคำขอทุกครั้งนะครับผมเราก็จะมีเกมมันๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูแน่นอนนะฮะอย่างวันนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอคุณแม่ก่อนว่าเราจะมีเกมคุณแม่อนุญาตไหมครับ
แน่นอนฮะ
จะเล่นอะไรคะ
อ่า
คือเล่นเดี๋ยวเนี่ย เราจะแข่งกันครับ แต่ว่าจะขอยืมตัวน้อง พนวัน
เพราะว่าเราเพิ่งมาหัด
แข่งกัน
แข่งกับทีมผม
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องขี่ม้าแต่ว่าเรามีมีม้าหนึ่งตัว
แล้วคอยดู
ม้าต่อครับผมกับจ็อกกี้แจ็คนะครับจะแข่งกันกับจ็อกกี้พนวันแล้วก็ม้าตะกี้ล่ะ
เจ๊ยีล่ะ
นะฮะคือการวิ่งแข่งไปกลับแบบนี้นะครับนี่ใครถึงเส้นชัยก่อนก็จะเป็นผู้ชนะส่วนคนที่แพ้ครับ ก็โดนทำโทษ
ต้องเก็บ ขี้ม้า หรือเก็บขยะในฟาร์มนี้ออกไปข้างนอก ไปทิ้ง
ไปทิ้งอ่าด้วยมือเปล่า อืมโอเคพร้อมไหมครับพนวัน
พร้อมค่ะ
ตะกี้ล่าพร้อมไหม ไม่เนาะโอเคเหนื่อยแล้วใช่ไหมแล้วม้าเราพร้อมไหม โอเค คุณแม่ปุ๊กกี้บอกทุกครั้งนะฮะว่าคนกับม้าต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับก่อนที่เราจะขี่ม้าเนี่ยต้องทำความรู้จักม้ากันก่อนนะครับผมก่อนขี่นะ อยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันนะ
เออเออ
ห้า สี่ สาม สอง
แล้วยังไม่ถึงโหนี่คือฟาว อันนี้คือฟาวครับเส้นชัยอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหแต่ว่านี่ดูอันนี้เข้าทั้งหมดดูตรงฝั่งนี้พนวัน ชัยโย
สรุปนะฮะ เกมของเราขี่ม้าสมวันนี้ส่งไม่ถึงเมืองครับตกปลาเข้าเมืองก็สรุปว่าเราก็แพ้เป็นประจำจีนและชา โอเคก็ทำภารกิจให้จบแล้วกันก็เหลืออีกหนึ่งภารกิจ เก็บขี้ด้วยมือเปล่า คุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่าอยากยกเลิกช่วงนี้ไปมากเลยครับช่วงโดนทำโทษเนี่ย ตั้งไว้ทำไม
ใช่
ตั้งไว้ให้พวกเราโดนใช่ไหม
ใช่
และนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องทำความสะอาดนะฮะ มันก็คือขี้ม้าเนี่ยแหละครับ
ไอ้ต่อไอ้ต่อ
มารอก่อน มารอกันก่อน
ต่อมาก่อน เฮ้ยเอาหน่อยต่อ
สองมือดิ
มือ เออเฮ้ยโหต่ออ่ะได้ได้ได้อยู่
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
แม่เอาไปทิ้งไหนครับแม่
อ่ะนู่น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 ข้างหลังข้างหลัง ไอ้ต่อ ก็เดี๋ยวเราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเหลือแค่เก็บกวาดให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปช่วยคุณแม่ปุ๊กกี้เก็บกวาดที่นี่กันตามที่สัญญาไว้นะ
ใช่
ไหนๆเราก็มาที่แคมป์ขี่ม้าแห่งแม่น้ำแควแล้วนะฮะมาเรียนรู้การขี่ม้านะฮะว่ามันสนุกแค่ไหนนะฮะก็น้องๆที่ส่งเข้ามานะฮะตามคำขอเราจัดให้แล้วนะครับผมก็ใครมีเรื่องอะไรอยากให้พวกเราไปทำอะไรแบบนี้อีกนะฮะก็ส่งกันเข้ามาเยอะกันนะฮะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มายเพลย์แชนแนล ดอท คอม นะครับผมกับตามไปดูทั่วไทย
ครับพี่แจ็ค
นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องไปทำภารกิจแล้วขอขอบคุณที่ติดตามด้วยกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้า <laughs> ก็เดี๋ยวคราวหน้าติดตามกันแล้วกันนะฮะว่าเราจะไปทำอะไรมันแบบนี้อีกนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปขอ ช่วยเก็บแล้วก็เดี๋ยวลาคุณแม่ด้วยตามมาลาคุณแม่เลยนะครับคุณแม่ครับขอบคุณมากนะครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ก็ใครที่อยากจะแวะมาอยากจะฝากอะไรครับ
ก็ถ้าใครอยากจะมาร่วมสนุกก็เชิญได้เลยนะคะ
ครับผมโอเค
นัดก่อนก็ดี
ครับนัดก่อนก็ดีนะฮะโอเคก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณน้อง พัน
พนวัน
พนวันด้วยนะฮะเก่งมากเลยลูกขอบคุณตะกีล่าด้วยนะ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ